พักนี้คุณธงดูเครียดนะคะ เมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย มีเรื่องอะไรคิดนักหรอคะ
ก็เรื่องแต่งงานอะสิ
ฉันว่าแล้วเชียร์ว่าต้องเป็นเรื่องนี้
ฉันนะ อุตส่าห์ซื้อแหวนเพชรอย่างดีให้เขาแต่เขากลับทำหาย มีหนำซ้ำ ยังไปกับผู้ชายคนอื่นอีก คิดแล้วมันน่าโมโหจริงๆฉันไม่น่าทำอะไรโง่ๆแบบนั้นลงไปเลย
โง่จริงด้วยค่ะ ก็คุณธงทั้งหล่อทั้งรวย ไม่เห็นต้องวิ่งไล่ตามผู้หญิงแบบนี้เลย ปกติก็มีผู้หญิงวิ่งไล่ตามหาตลอดอยู่แล้วนี่
ก็นั่นน่ะสิฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เมื่อก่อนน่ะ คุณไม่เคยมีเรื่องให้ต้องมาคิดเยอะแบบนี้เลย ตั้งแต่มีผู้หญิงคนนี้เข้ามา ก็มีแต่เรื่องไม่สบายใจ คุณธงคะ ฉันว่าเขาไม่เห็นจะเหมาะกับคุณตรงไหนเลย ฉันเนี่ย ยังทำให้คุณสบายใจมากกว่าอีก
มันก็จริงของเธอนะ แล้วฉันควรทำไงดีอะ
ก็ เลิกยุ่งกับเขาไปเลยค่ะ แล้วมาอยู่กับฉันดีกว่า
เอ้ย เธอนี่พูดอะไรก็ถูกใจฉันไปหมดเลยนะ ไม่เคยทำให้ฉันไม่สบายใจแม้แต่ครั้งเดียวเลยอะ
ให้ฉันเก็บเสื้อผ้าเลยดีไหมคะ แล้วเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนกันดีคะ ฉันเบื่อที่จะทำงานที่นี่จะตายอยู่แล้ว
ย้ายเลยอย่างนั้นเหรอ
ฉันพูดจริงๆนะคะ
ที่ว่าจะย้ายเข้ามาอยู่กับฉันน่ะเหรอ
ที่ว่าเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นนะคะ ฉันน่ะอยากให้คุณโทมีแต่เรื่องสบายใจ จะได้ไม่ต้องมาทำหน้าเครียดแบบนี้ รู้ไหมคะ ยิ้มหน่อยสิคะ
จ้า
อืม
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลา ทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง